สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของผมเอง และเพื่อนสนิทของผมคนหนึ่ง เพื่อนสนิทของผมคนนี้มีชื่อว่าต้อมนะครับ ต้อมเป็นเพื่อนของผมมาตั้งแต่จำความได้ บ้านของเราอยู่ในชุมชนเดียวกันทำให้เรามักจะมาเล่นด้วยกันอยู่บ่อยครั้ง ในตอนที่ผมยังเป็นเด็กนั้น พวกเราก็เล่นซนกันไปตามประสา แต่ก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของผม และต้อมไปอย่างสิ้นเชิง ในวันนั้น หลังเลิกเรียน ซึ่งเป็นวันที่อากาศร้อนมากๆ ผมก็ได้ชวนต้อมไปเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำที่ท้ายหมู่บ้านของพวกเรา และด้วยความที่ผมเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งมาตั้งแต่เล็กๆ ทำให้ผมมั่นใจในตัวเองมากๆ ผมว่ายออกไปไกล และด้วยความเหนื่อยล้า ตัวของผมเองก็เกิดหมดแรง และกำลังจะจมลงในที่สุด ผมพยายามตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด แต่ก็เหมือนกับว่า มีบางสิ่ง พยายามดึงผมลงไปสู่เบื้องล่าง แต่แล้วในช่วงเวลาที่ผมกำลังสิ้นหวังกับชีวิต ต้อมก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยผมได้ทันเวลา ต้อมดึงผมขึ้นมาจากน้ำ พยายามลากผมเข้าฝั่งอย่างทุลักทุเล และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ต้อมต้องนอนโรงพยาบาลอยู่หลายวันเลยทีเดียว เพราะได้สำลักน้ำสกปรกเข้าไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งต่างกับผมที่ร่างกายยังแข็งแรงดี หลังจากผ่านเหตุการณ์โกงความตายมาได้โดยนาทีชีวิตของเพื่อน ผมก็กลายเป็นคนที่มีสัมผัสที่6ไปโดยปริยาย ผมมักจะเห็น ได้กลิ่น หรือได้ยินเสียงของสิ่งลี้ลับอยู่เป็นประจำ ทำให้ผมใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบากเอามากๆ ส่วนต้อมเพื่อนของผมนั้น ก็ติดเชื้อในปอด และกลายเป็นคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอีกเลยจนสุดท้าย ครอบครัวของต้อมก็ได้พากันย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง เพื่อที่จะได้รักษาตัวของต้อมได้สะดวกมากขึ้น ผมกับต้อมก็ห่างกันไปตั้งแต่ตอนนั้น จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณเกือบๆ6 ปี ผมก็ได้เข้าไปเรียนต่อชั้นปวช. ที่สถาบันอาชีวะแห่งหนึ่ง และก็ทำให้ผมได้พบกับต้อมอีกครั้ง พวกเราเรียนอยู่ภาควิชาเดียวกัน ทำให้เราเริ่มกลับมาสนิทกันอีกครั้ง และผมก็ไม่ลืมที่จะขอโทษและขอบคุณต้อมอีกครั้ง กับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ช่วงประมาณปี 2นั้น ในระหว่างที่ผมนอนอยู่ ผมก็ได้ฝันว่า ผมเดินเข้าไปในงานศพงานหนึ่ง ซึ่งเป็นงานศพที่มีแต่ความเศร้าสลดเป็นอย่างมาก โดยมีโลงศพสีดำวางอยู่บนศาลา ที่มีคนนั่งร้องไห้ล้อมรอบอยู่เต็มไปหมด และเมื่อผมเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ผมก็เห็นรูปที่หน้าศพนั้น เป็นรูปของเพื่อนของผมนั่นเอง ก่อนที่จะมีน้ำล้นออกมาจากโลงศพนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว มันช่างเป็นความฝันที่เหมือนจริงซะเหลือเกิน จนเวลาผ่านมาอีก2 อาทิตย์ ในวันนั้น หลังจากเลิกเรียนภาคค่ำ พวกเราก็นัดกันในกลุ่มเพื่อน เพื่อที่จะไปหาอะไรกินกันที่ตลาด ผมเองที่นั่งรอเพื่อนๆอยู่ที่โต๊ะหน้าช็อปเรียนของพวกเรา ผมก็เห็นเพื่อนเดินมาด้วยกันทั้งหมด7 คน ซึ่งผมก็รู้จักพวกมันทุกคนนะครับ แต่มีคนหนึ่งนั้น ผมกลับไม่เห็นใบหน้าของมัน ซึ่งลักษณะที่ผมเห็น ใบหน้าตั้งแต่ตีนผมลงมาจนถึงปลายคาง กลับกลายเป็นเงาสีดำๆอย่างน่าขนลุก แต่สิ่งที่แปลกที่เพื่อนคนอื่นๆ กลับไม่เห็นเหมือนอย่างที่ผมเห็น พวกมันยังเดินคุยกันมาตามปกติ และเมื่อใกล้ผมเข้ามาเรื่อยๆ ผมก็ชัดเลยครับ ผมจำกระเป๋าถือ รวมทั้งอุปกรณ์เครื่องมือของมันได้ ผมจึงตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง เฮ้ย ไอ้ต้อม ท่ามกลางความงุนงงของเพื่อนๆทั้งหมด ใบหน้าของต้อมก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ ผมจึงรีบเล่าทุกอย่างให้เพื่อนทุกคนฟัง ซึ่งก็เชื่อบ้าง ไม่เชื่อบ้าง จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกหลายวัน ผมก็เหมือนจะลืมเรื่องราวทุกอย่างไปแล้ว ในวันนั้นเรากำลังจะไปซื้ออุปกรณ์ช่างที่ตลาดกัน โดยผมก็ได้ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ของต้อมไปตามปกติ แต่ในขณะที่ต้อมขับไปเรื่อยๆนั้น อยู่ๆ ผมก็มองไม่เห็นศีรษะของต้อมซะอย่างนั้น ใช่แล้วครับ ผมมองไม่เห็นหัวของต้อม ผมเห็นแต่คอเสื้อ ที่ตั้งขึ้นเพราะแรงลมเท่านั้น ภาพข้างหน้าของผม มันใส จนผมมองทะลุไปข้างหน้าได้เลยทีเดียว ก่อนที่ภาพจะค่อยๆกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ซึ่งก็เหมือนทำกราฟิก ในโปรแกรม Photoshop ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ถึงตอนนี้ ผมเริ่มคุยกับต้อมอย่างจริงจัง ถึงสิ่งที่ผมสัมผัสได้ ต้อมมันก็เชื่อฟังผมนะครับ หลังจากวันนั้น มันก็เลิกขับรถมอเตอร์ไซค์มาเรียนที่สถาบันอีก แต่เรื่องก็ยังไม่จบเท่านั้น ในวันหนึ่งหลังเลิกเรียนนั้น พวกเราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อนหลายๆคน ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองออกไป ส่วนต้อม ก็รอจนรถสองแถวผ่านมา จนกระทั่งต้อมเดินขึ้นรถสองแถวไปนั้น ผมก็เห็นภาพแบบเดิมอีกครั้ง ต้อมนั่งอยู่บนรถสองแถวคนเดียว แบบไม่มีหัว ภาพที่เห็น ทำให้ผมเริ่มที่จะร้องไห้ออกมา พวกเราทั้งหมด รวมทั้งต้อม ที่ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ก็พยายามไม่พาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยง ส่วนทางพ่อแม่ของต้อม ที่ดูจะไม่ชอบผมเท่าไหร่ ก็รับปากว่า ถ้าสอบเสร็จ ปิดเทอม ก็จะให้ต้อมเข้ารับการบวชเณร จนกระทั่งวันสอบ พวกเราก็เดินกันอยู่ที่สนามหน้าอาคารเรียน และผมก็เห็นเรื่องที่น่าขนลุกอีกครั้ง ในขณะที่แดดส่องมาเวลาประมาณ 10 โมงเช้า ผมมองลงไปที่พื้น ผมก็เห็นเงาของเพื่อนทุกคน แต่ทว่าที่เงาของต้อมนั้น กลับไม่มีเงาหัว นี่เป็นครั้งที่ 4 แล้ว รวมทั้งความฝัน ที่ผมเห็นสิ่งแปลกประหลาดเกี่ยวกับต้อมขึ้นมา หลังจากสอบเสร็จ ในคืนนั้น เราก็ไปดื่มกินฉลองกันที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยงคืน พวกเราก็เริ่มที่จะเมากันได้ที่แล้ว อยู่ๆ ต้อมก็ตะโกนร้องเสียงดังออกมา จากในห้องน้ำที่บ้านของเพื่อน ต้อมบอกกับพวกเราว่า มันเชื่อผมแล้ว มันมองไม่เห็นเงาหัวของตัวเองในกระจก ในคืนนั้น พวกเราก็ช็อกกันพอสมควร พวกเราจึงตัดสินใจกันว่า จะนอนค้างกันที่บ้านเพื่อนนี่แหละ และด้วยความที่อยู่กันเยอะ พวกเราจึงนอนเรียงกันอยู่ที่ชั้นล่าง และถ้าผมจำไม่ผิด ณ ตอนนั้น น่าจะเป็นเวลาประมาณ ตี 3ได้ ผมก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมา และกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่ก่อนที่ผมจะลุกขึ้นไปนั้น ผมกลับได้ยินเสียงคนยืนคุยกัน ผมพยายามหลีตา เพื่อมองหาต้นตอของเสียงนั้น แล้วผมก็พบว่า มีชายสองคน คนแรก ใส่ชุดสีทอง เหลืองอร่ามไปทั้งตัว กำลังยืนคุยอยู่กับร่างสีดำ ที่มืดจนแทบจะมองไม่เห็น ผมไม่รู้จริงๆว่าร่างสองตนนั้น คืออะไรกันแน่ และก็จับใจความถึงสิ่งที่เขาคุยกันไม่ได้ แต่ที่แน่ๆร่างสองตนนั้น ได้ชี้มือมาที่ต้อมอย่างแน่นอน ผมพยายามข่มตาหลับต่อจนถึงเช้า หลังจากที่เราตื่นขึ้นมา เราก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนตัวของผมเอง ก็ได้นั่งรถสองแถว กลับไปกับต้อมด้วย และก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่าง ให้กับพ่อและแม่ของต้อมได้ฟังอีกครั้ง แต่แม้ว่าท่านทั้งสอง จะไม่ชอบหน้าผมมากเท่าไหร่นัก แต่ท่านก็ยินดี ที่จะรับฟังผม และพาต้อมเข้าไปบวชเณรที่วัดใกล้บ้าน หลังจากนั้น ผมจึงรีบกลับมาที่บ้าน อาบน้ำแต่งตัว และชวนพ่อกับแม่ของผม เพื่อที่จะไปอนุโมทนาบุญกับต้อมด้วย แต่ในระหว่างที่ผม กำลังรอพ่อกับแม่เก็บของอยู่นั้น ผมก็ได้กลิ่นธูปที่แรงมากๆ เข้ามาปะทะกับจมูกของผม วินาทีนั้น หัวใจของผม แทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยทีเดียว ผมรับรู้ได้ ถึงสิ่งเลวร้ายที่กำลังจะมาถึง อยู่ๆหน้าต่างบานใหญ่ ที่เปิดเอาไว้นั้น ก็ปิดกระแทกเข้ากับตัวบ้านแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ก่อนที่เสียงโทรศัพท์บ้านของผมจะดังขึ้น ผมได้แต่นั่งตัวแข็ง ภาวนาให้สิ่งที่ผมคิด มันไม่เป็นจริง แม่ของผม รับโทรศัพท์นั้น ก่อนจะร้องกรีดออกมาด้วยความตกใจ ใช่แล้วครับ ปลายสายได้แจ้งข่าวร้ายให้กับครอบครัวของผมฟัง ต้อมได้เสียชีวิตลงแล้ว ทั้งๆที่เพิ่งจะแยกจากผมได้ไม่ถึง1 ชั่วโมง โดยแม่ของต้อมเล่าทั้งน้ำตาว่า ในขณะที่เตรียมของกันอยู่นั้น ต้อมก็ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป เพื่อจะไปซื้อมีดโกน ที่ร้านใกล้ๆบ้าน แต่แล้ว ต้อมก็ไม่ได้กลับมาอีก รถมอเตอร์ไซค์ของต้อม เสียหลัก และตกลงที่คูน้ำข้างทาง ทำให้ต้อม จมน้ำเสียชีวิตคาที่อยู่ตรงนั้น จากเหตุการณ์ทั้งหมด ทำให้ผมเอาแต่โทษตัวเอง ที่ไม่สามารถดูแลเพื่อนให้ดีกว่านี้ได้ ทั้งๆที่มีลางบอกเหตุมาตั้งหลายครั้งแล้ว และเหตุการณ์ทั้งหมด ก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องในวัยเด็กของพวกเราก็เป็นได้ ที่ในวันนั้น ต้อมได้โกงความตายให้กับผม และในวันนี้ กลับต้องเป็นต้อมเอง ที่ต้องมาเสียชีวิตด้วยการจมน้ำ และตลอดปิดเทอมนั้น ผมก็ได้ทำการบวชเณร และตั้งใจ อุทิศส่วนบุญกุศลทั้งหมด ให้กับต้อมนะครับ เพราะนี่ คงจะเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ผมจะทำให้กับต้อมได้แล้วจริงๆส่วนในปัจจุบันนี้ ผมก็ยังมักจะทำบุญไปให้ต้อมอยู่เสมอๆนะครับ รวมถึงแบ่งเงินเดือนบางส่วน ไปให้พ่อกับแม่ของต้อมด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยากรับก็ตาม แต่ผมก็ตั้งใจ และให้ท่านด้วยความเต็มใจเสมอๆสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ